สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะจะมาสาธิตวิธีการนวดหน้าด้วยตัวเองนะคะ ด้วยเครื่อง Kuron Micro Plus Ion ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการเปิดเครื่องก่อนโดยการกดปุ่ม On ค่ะ กดปุ่ม Low หรือ High นะคะสำหรับเลือกระดับความแรงของเครื่องค่ะ ใน step แรกนะคะ เจนก็จะเลือกโหมด C นะคะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดผิวล้ำลึกจากภายใน เมื่อกดโหมดแล้วก็อย่าลืมเอานิ้วแตะที่เซ็นเซอร์ด้านหลังเครื่องด้วยนะคะ ในโหมดนี้นะคะ เจนก็จะใช้ Deep Cleansing Milk ของ คิวรอน นะคะ กดไปที่เครื่องแล้วก็แตะ ห้า จุดทั่วใบหน้าค่ะ โดยโหมด C นะคะ ก็เป็นการ Cleansing โดยใช้ระบบ Galvanic Ion ค่ะ เพื่อดึงสิ่งสกปรก สารพิษตกค้างในรูขุมขน และกำจัดน้ำมันส่วนเกินด้วยค่ะ โดยเจนจะเกลี่ยครีมนะคะ ที่แต้มลงไปให้ทั่วใบหน้าก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มนวดด้วยการหมุนวนเครื่องเป็นวงกลมนะคะ ให้ทั่วใบหน้า โดยเน้นยกจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ โดยในขณะที่ใช้เครื่องนวดหน้านะคะ ก็อย่าลืมใช้นิ้วมือสัมผัสกับเซ็นเซอร์ด้านหลังตลอดเวลานะคะ เพื่อให้ระบบทำงานอย่างสมบูรณ์ค่ะ ในโหมด C นะคะ เจนแนะนำให้ใช้ควบคู่กับ Deep Cleansing Milk ของ คิวรอน หรือว่า Cleansing Milk ของยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดที่ล้ำลึกจากภายในค่ะ เมื่อครบ สี่ นาทีแล้ว เครื่องก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้สำลีนะคะ เช็ด Cleansing Milk ออกเพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกออกค่ะ ใน step ที่สองนะคะ คือการเตรียมครีมผสมสดค่ะ เจนก็จะใช้ Kuron Absolute Serum Liposome นะคะ ผสมกับ Kuron B White Concentrate นะคะ ประมาณ สองถึงสาม หยด แล้วผสมลงในถ้วยคนให้เข้ากันค่ะ การผสมครีมสดแบบนี้นะคะ ก็เพื่อคงคุณค่าสารสำคัญเอาไว้ให้อยู่อย่างครบถ้วนเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ป้ายครีมที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ ให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เจนก็จะสาธิตการนวดเตรียมผิวโดยใช้โหมด M ค่ะ เทคนิคการนวดที่สำคัญก็คือไล่เครื่องขึ้นด้านบนทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการยกกระชับหน้าค่ะ โดยเจนจะเริ่มนวดจากคางนะคะ แล้วก็ไปสุดที่ขมับ แล้วก็ข้างแก้มก็ไปสุดที่ขมับเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนหน้าผากนะคะ เจนก็จะนวดเป็นแบบฟันปลานะคะ เพื่อเป็นการลดเลือนริ้วรอยไปในตัวด้วยค่ะ ขั้นตอนการนวดในโหมดอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะ N หรือ L นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ โดยใช้ท่าเดียวกัน เน้นไปที่การไล่เครื่องขึ้นด้านบนทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการยกกระชับผิวค่ะ ในโหมด N ก็คือ Nutrition นะคะ เป็นการบำรุงหล่อเลี้ยงผิว ซึ่งเจนจะแนะนำให้ใช้ควบคู่กับครีมบำรุงที่เป็น Moisturizer หรือว่า Whitening ค่ะ ที่สำคัญต้องมีส่วนผสมที่เป็น Water Base ด้วยนะคะ ส่วนโหมด L นะคะก็คือ lifting ค่ะ การยกกระชับผิว ซึ่งเจนจะแนะนำให้ใช้ควบคู่กับ lifting cream นะคะ เป็นครีมที่เน้นการยกกระชับผิวโดยเฉพาะค่ะ และที่สำคัญนะคะเหมือนเดิมก็คือต้องเป็น water base ค่ะ หลังจากนั้นก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ สี่ นาทีแล้วเครื่องก็จะตัดอัตโนมัติค่ะ เจ้าเครื่อง Kuron Micro Plus Ion นี่นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ซึ่งเจนคิดว่าเหมาะกับเด็กๆนักศึกษานะคะ ที่ยังไม่มีริ้วรอยมาก ที่สำคัญนะคะ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ใช้ได้เป็นประจำทุกวันด้วยค่ะ วันนี้เจนต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย